บรรยากาศนะครับก็ เป็นห้องเรียนที่ โล่งดี ไม่แออัด ก็ ทำให้สมองปลอดโปร่งคิดอะไรได้เยอะครับ ถ้าเป็นห้องเรียนที่อื่นเงี้ยก็จะ เน้นจำนวนคนมากกว่าแต่ที่นี่ เหมือนกับเขารับแค่ไม่กี่คนแล้วก็ทำให้ ผู้ดูแลสามารถดูแลเด็กได้ทั่วถึงครับเป็นกิจกรรมที่แปลกดีครับครั้งแรกที่มาก็ ไม่คิดว่าจะมาเจอกิจกรรมที่มันอะไรอย่างนี้แต่มีความสุขนะเวลาได้ทำ สมมุติเวลาผมเรียนมาจากโรงเรียนเงี้ยผมมาเรียนที่นี่ก็จะ ลืมไปเลยว่าเคยเครียดเรื่องอะไรมา แล้วก็จะมีความสุข ทำให้เราได้เห็นมุมต่างอะครับ เราเรียนเรื่องเดิมเรียนแบบเดิมแต่ว่าเรามองอีกมุมหนึ่งของเรื่องนั้นเราก็จะได้เห็นแง่มุมหลายๆแง่มุมครับแต่ที่หลักๆที่พยายามจะยกมาก็เป็น เรื่องเกี่ยวกับ ความคิด ที่เราได้เรียนรู้มากขึ้นเนี่ยเรียนอะไรก็ตามเราได้เรียนรู้มากขึ้นอยู่แล้วแต่ว่าที่นี่ เป็นที่ที่ไม่เหมือนที่อื่น เวลาเด็กได้มาสัมผัสอะไรแล้วอะครับมันก็ จะ เติบโตไปในทางที่ดีผมคิดว่านะครับอย่างแรกก็เรื่องการ present หรือว่าความกล้าอะไรหลายๆอย่างครับปกติผมเป็นคนขี้อายครับแต่พอมาเรียนที่นี่ก็ พี่ๆเขาพยายามเหมือนกับจะ entertain ให้พวกผมเนี่ยเหมือนกับ กล้าที่จะแสดงออกมากขึ้น ซึ่งผมก็เชื่อว่ามันสามารถใช้ได้หลายงานมากครับ
You're in my heart now.